สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับช่องครัวยายดานะคะ คลิปนี้ครูจินดามาชวนทำขนมไข่นกกระทามันเทศสีส้มและมันม่วง แป้งกรอบกลวงไม่อมน้ำมัน อร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนการทำเคล็ดลับและส่วนผสมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ส่วนผสมของขนมไข่นกกระทามันม่วง แน่นอนเลยค่ะ ตัวแรกคือมันม่วง ครูนำไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาด เอาเฉพาะเนื้อแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ 500 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 250 กรัม น้ำตาลทราย 170 กรัม เกลือครึ่งช้อนชาบวกด้วยเศษ1/4ช้อนชา หัวกะทิ 200 มิลลิลิตร ในส่วนของกะทิ ครูจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนละ 100 มิลลิลิตร คือนำมาใส่ในแป้งขนมไข่นกกระทามันม่วง 100 มิลลิลิตร ส่วนที่เหลืออีก 100 มิลลิลิตร นำไปใส่ตอนผสมแป้งทำขนมไข่นกกระทามันส้มกันนะคะ ส่วนผสมของขนมไข่นกกระทามันส้ม คือมันเทศสีส้ม นำไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดเอาเฉพาะเนื้อ 500 กรัม น้ำตาลทราย 170 กรัม เกลือครึ่งช้อนชาบวกด้วยเศษ1/4ช้อนชา แป้งมันสำปะหลัง 250 กรัม เตรียมส่วนผสมครบแล้ว มาลงมือทำขนมกันเลย ขั้นตอนแรกครูนำมันทั้งสองชนิดไปนึ่งให้สุกก่อน ครูนำมันมาใส่กระทะนึ่งไว้แล้วก็ปิดฝา ผ่านไป 15 นาทีเปิดดูมันกันเลยค่ะ ให้เราเช็คดูว่ามันสุกหรือยัง ครูใช้ส้อมจิ้มดูแบบนี้นะ จิ้มได้แบบนี้แสดงว่ามันของเราสุกแล้ว นำไปใส่ชามเลยค่ะ แบ่งใส่ชามใครชามมันนะ เดี๋ยวเราจะบดมันให้ละเอียด เสร็จเรียบร้อยก็นำส้อมมาบดมันเลยค่ะ ครูใช้หลังส้อมบริเวณนี้ บดมันเทศสีส้มนะคะ บดให้แหลกให้ละเอียดเลยนะ บดจนมันส้มของเราแหลกประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ บดมันส้มเสร็จแล้วก็ไปบดมันม่วงกันต่อเลยค่ะ ในขั้นตอนบดมันม่วง ครูก็ใช้หลังช้อนส้อมบดแบบนี้เหมือนกันค่ะ บดแบบเดียวกันเลย บดจนมันเนื้อแหลกละเอียด ประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เสร็จขั้นตอนการบดมันทั้งสองชนิดแล้ว จากนั้นมาลงมือผสมแป้งกันเลยค่ะ ครูผสมมันเทศสีส้มก่อน โดยนำแป้งมันสำปะหลังมาใส่ลงไปในมันเทศสีส้มที่บดเตรียมไว้ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือ ก่อนจะนวดผสมแป้ง ครูล้างมือสะอาดแล้วนะคะ เทส่วนผสมลงไปรวมกันแล้ว ก็ลงมือนวดเพื่อให้ส่วนผสมต่างๆ เข้ารวมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะ ในขั้นตอนการนวดแป้ง ให้เราทยอยเติมกะทิลงไป สลับกับการนวดแป้งแบบนี้นะ ครูใส่กะทิลงไปในส่วนของแป้งมันเทศสีส้ม 100 มิลลิลิตร นวดจนแป้งเข้าผสมกับเนื้อมันเทศสีส้มและส่วนผสมทั้งหมด จนเป็นเนื้อเดียวกันไม่ติดกับชามผสมแป้ง และเนื้อแป้งนุ่มยืดหยุ่นประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ นวดแป้งเสร็จเรียบร้อย นำมาใส่ชามแล้วคลุมด้วยแผ่นพลาสติก เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้งเกินไปในระหว่างที่เราวางพักไว้ จากนั้นมานวดแป้งมันม่วงกันต่อเลยค่ะ วิธีนวดแป้งมันม่วง ให้ทำเหมือนตอนที่นวดแป้งมันเทศสีส้มเลยค่ะ นวดจนแป้งเข้าผสมกับมันม่วงและส่วนผสมต่างๆ จนเป็นเนื้อเดียวกัน และแป้งมีความยืดหยุ่น ประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำแป้งมาพักไว้ โดยใช้แผ่นพลาสติกคลุมไว้แบบนี้นะคะ พอนวดแป้งทั้งสองชนิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้วางพักไว้ประมาณ 15 นาที เพื่อให้แป้งคลายตัว พอครบ 15 นาทีก็นำแป้งมาปั้นเป็นรูปไข่นกกระทากันเลยค่ะ ครูปั้นแป้งมันม่วงก่อนนะ แบ่งแป้งออกมาก้อนละประมาณ 10 กรัม แล้วคลึงเบาๆ ปั้นให้เป็นรูปไข่นกกระทาแบบนี้นะคะ อย่าคลึงแป้งให้แน่นเกินไปนะคะ เพราะตอนนำไปทอดขนมของเราจะออกมาไม่ค่อยกลวงค่ะ ปั้นประมาณนี้กำลังสวยเลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบขนาดเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ปั้นเอาตามชอบเลยนะ ปั้นแป้งมันม่วงเสร็จเรียบร้อย มาลงมือปั้นแป้งมันเทศสีส้มกันต่อเลยค่ะ วิธีปั้นก็ทำเหมือนตอนที่เราปั้นแป้งมันม่วง คือแบ่งแป้งออกมาเป็นก้อน ก้อนละประมาณ 10 กรัม นำมาปั้นคลึงให้เป็นรูปกลมๆ เหมือนรูปไข่นกกระทาประมาณนี้นะ ปั้นไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ พอปั้นขนมเสร็จก็นำไปทอดได้เลย วิธีทอดขนมไข่นกกระทาสูตรนี้ คือใช้น้ำมันปาล์ม 1 ลิตร นำมาตั้งไฟแล้วเปิดไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อน ก็นำขนมที่ปั้นเตรียมไว้ลงทอดได้เลยค่ะ ให้เรารีบนำขนมลงทอดในขณะที่น้ำมันยังไม่ร้อนจัดนะ เพราะถ้าปล่อยให้น้ำมันร้อนจัด อาจจะทำให้ขนมไข่นกกระทาแตก หรือผิวย่น ดูแล้วไม่น่ารับประทานค่ะ พอขนมเริ่มร้อนและเริ่มเซ็ตตัวก็ให้ใช้ตะหลิวแซะแบบนี้ เพื่อไม่ให้ขนมติดกระทะ และไม่ให้ขนมติดกัน เสร็จแล้วก็ทอดต่อไปรอจนขนมสุก พอขนมเริ่มสุกก็จะลอยขึ้นมาประมาณนี้ ตอนนี้ขนมเริ่มสุกแล้วก็แป้งเริ่มนุ่มแล้ว ให้คนอีกครั้งเพื่อให้โดนความร้อนทั่วถึงกัน จากนั้นครูใช้กระชอนกดขนมแล้วก็ขยี้แบบนี้ เพื่อให้แป้งพองตัวแล้วก็ขยายขึ้น ขนมไข่นกกระทาข้างในจะได้กลวง ข้างนอกจะได้กรอบ กดขยี้จนขนมพองขึ้นมาเป็นที่พอใจแล้ว ก็ทอดต่ออีกประมาณ 3-5 นาที เพื่อให้แป้งขนมกรอบ จากนั้นก็ตักขนมขึ้นมาวางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ขั้นตอนนี้ให้สังเกตดูแป้งเอานะคะ ถ้าแป้งกรอบได้ที่ก็ตักขนมขึ้นมาวางไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ของครูนำมาวางบนกระดาษซับมันแบบนี้นะ น่ากินมากๆเลย จากนั้นลงมือทอดขนมที่เหลือให้หมดเลยนะคะ ก่อนทอดขนมกระทะต่อไปให้ตักเศษแป้งที่หลงเหลือออกทิ้งให้หมดก่อนนะ แล้วนำขนมที่เหลือลงทอด วิธีทอดก็ทำเหมือนตอนที่เราทอดขนมกระทะแรกเลยค่ะ ทอดขนมแล้วรอให้แป้งเซ็ตตัว จากนั้นก็กดแล้วบดขยี้เพื่อให้ขนมพองตัว ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนขนมที่ปั้นไว้หมด ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการทำขนมไข่นกกระทา ตอนนี้ขนมไข่นกกระทาเสร็จเรียบร้อย พร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวครูให้ดูความกรอบของแป้งขนมก่อนนะคะ นี่ค่ะ กรอบนอกกลวงใน น่าทานมากๆเลย ครูชิมเลยนะคะ แป้งกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวชิมขนมไข่นกกระทามันส้มด้วยนะ เดี๋ยวจะน้อยใจเอา แป้งกรอบนอกนุ่มใน หวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ อร่อยกำลังดีเลยค่ะ คลิปขนมไข่นกกระทามันม่วงมันส้มก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ